คนเลยเหรอไอ้น้องพลอย ฮะ มึงไฟพี่ทุกคนเลยเหรอเนี่ย <laughs> ฮะ มันจะไฟพี่ทุกคนไม่ได้นะลูกไม่พี่จิ๋วนะพี่จิ๋วใหญ่นะเนี่ยเนี่ยพี่จิ๋วใหญ่นะ น่ะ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  น่ะ นั่นนั่น นั่นเจอโจทย์ทั้งนอกทั้งในเลยนั่นพี่จิ๋วอะ อืมนักเลงขนาดไหนก็กลัวกลัวพี่รวยนี่ กลัวน้องนี่พี่จิ๋วอะโอ้โห น่าเอ็นดู เนี่ยหันแวบมาเลยแหละ เมื่อวานเล่นพี่อ้วนวันนี้เล่นพี่จิ๋วอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห มึงนี่เนาะ โอ้โห อีเงินงงอีเงินงงเลยอะไรวะพี่จิ๋วอะไรวะมึงนี่ กูเผลอไม่ได้เลยนะเนี่ย อือหือน้องพลอย อืมอืม บ้าพลังจริงๆไม่หลับไม่นอน ไม่เคยพักผ่อนนอนหลับเป็น โอ้ย โอ้ยสุดๆมาอีกแล้ว อืม อืมอืม อืม เอา เอา อืมอืม ไป ไป <laughs> เหลือเกินจริงๆเล่นจริงๆอืม โอ้โห ของหักไปแล้วมั้ง นี่กันเนาะ ไง <laughs> เห็นดิน่ะเล่นดิน่ะลูกกระลอกน่ะ โอ้โห ลองพอเดี๋ยวน้ำมันจะคว่ำ อย่าไปลวงน้ำโอ้ยเด็กขี้อิจฉาอุ้ย เออ อยากไปนอนเปกับพี่ อยู่นอกก็กวนพี่พี่ไม่ได้รับได้นอนไปกัดแผลเขาไปกัดโดนตัวเขา เนี่ยเนี่ยอย่าน้องพลอย <laughs> ดูมันสิ ยัง เอาเขาไปแอบในห้องในกรงแล้วยังจะล้วงมือเขาไปกวนเขาอีกน้องพลอยเดี๋ยวแม่ตีก่อนวะ น้องพลอย อืมเดี๋ยวดีดหูเลย ร้อยจริงๆโอ้ย ไอ้พลอยโอ้ยไอ้ลิง นี่ มันลายจริงๆนั่นนะ แม่ไม่ต้องรับต้องนอนแล้วนะดูดิเนี่ย โดดขึ้นไปหลังกรงพี่เขาอีกแล้วอะ เอาไงอยู่เนี่ยฮะใครมีเบอร์หลวงพ่อมั้งวะเนี่ยฮะ ใครมีเบอร์หลวงพ่อมั้ง ขอหน่อยสิวะเนี่ย ขอหน่อยสิ โอ้ เอาพี่ไปมัดเชือกนี่นี่มัดเชือกอย่างเงี้ยไว้ยาวๆให้พี่จะได้มองนู่นมองนี่ดูพี่ดูน้องเนาะ เนี่ย ดูพี่ดูน้องได้เนี่ยแต่เจ้านี้ก็กวนเขา กวนเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขาก็นั่งไม่ได้นอนไม่ได้วิ่งชนเขาบ้างอะไรบ้าง แม่ก็เลยต้องเอามาเก็บใส่กรงอย่างนี้แล้วก็เปิดพัดลมให้เนาะ เย็นๆเลยนะเนี่ยแล้วก็มัดเปให้อิจฉาเนี่ยคนอิจฉา อย่าเข้าไปอยู่ในกรงกับพี่อย่าเข้าไปนอนในกรงกับพี่เขาเคยอยู่ด้วยกันตอนเล็กๆไงดูดิเนี่ยวันวันไม่ทำไมเลยดูดิวิ่งขึ้นวิ่งลง ต้น <laughs> ต้นแท้ โอ้ยดูดิจะล่วงโต๊ะให้ได้แล้วเมื่อกี้ โอ้ย เนี่ย แล้วก็มือล้วงมาตีพี่มั่งล้วงห่างพี่มั่งตะกิดพี่ดังงันยังงี้นี่ล้วงน้ำพี่ นี่ล้วงถาดที่ใส่ ทรายข้างล่างล้วงออกมาแม่ก็เก็บมาอีก